โดยกราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้านากันเบิดสุขสุขคนเนาะ วันนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่อง YouTube สาวพร Channel คือเก้าวันนี้สาวพร Channel กะ อยู่กับสองเป็ดน้อยเพิ่นคือเก้าหั่นแหละเนาะบ่ได้ไปทางใดดอก โดย ตาตาเอ้ย สบายดีนะลูก
นี
หนูมืองามๆอุ้ยมาใส่กล้องนะแม่พี่
่ อะไรน
โดยเฮ็ดหยังอะน่ะ
ี่ ทำไม
ทับไม้ มื้อนี้คือดินผู้เดียวลูกมื้อนี้
เดี๋ยว
อ้ายอ้ายโต้ไปทางไหนจ้ะ ใช่ปะ
ดินไทยจ้ะ
ป้าพาแม่ไปเบิ่งไอ้โต้ปะ
หัวตู้เลยให้ที่กัน
โดยพาแม่ไปหาไอ้โต้แน่ปะ
น่ะน่ะ อยู่แล้ว
เอาแม่กระปุกหมูเจ้านะลูกเอาไปดินนะลูกเอาแม่ นี่ทางดังนี่ ไปเอากระปุกหมูไปดินน้ำไอ้โต้ไปไอ้โต้ดินอยู่ใส่เด้ พาแม่ไปหาไอ้โต้เนี่ยกูว่า เจ้าบ่ไปบ่ลูก สบายดีเด้ลูก
สวัสดี
โดยเฮ็ดหยังนี่
กิน
มังหามเฮ็ดหยังลูก เฮ็ดของกิน มาลิ่นไก่แท้มาพี่อย่ามาพี่
ไม่ใช่ยัง
โอ้ยอย่าไปลิ่นของตู้ลูกว่าตอนนั้นน่ะเด้อมาลิ่นอยู่พี่มาลิ่นทั้งพี่ โดยพี่มาลิ่นมี
แม่
โดย
เอ้ยได้นั่นเหรอ นี่นะ
อย่าฮุบใส่กันเด้อลูกเด้อ มาลิ่นเฮือนไผนี่ฮะบ่ โดย ใช้เค้กฮะ ป้าเฮ็ดเค้กใหญ่ให้เจ้านี่
อะไร
น้องบ่ได้เฮ็ด อ๋ออืมโดยโดยโดย
นี่นี่ ได้ แม่เกิดเป็นน่ะ
ใช้เกิบลูกใช้เกิบ โดย อุ้ย
เอ้ยยังบอ
น้องตาลิ้นยังแค่มือนี่ ว้าน้องตาใส่เกิบคืองามแท้มือนี่น่ะ
นี่เอ้ยให้เสือ ก็ปีบ้าเลยดูดู ก็ปีบ้า ยำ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 
อ่ะเป่าเค้กเป่าเค้กห้องเพลงเป่าเค้กด้วยฮะ โตโตเอ้ยเฮ็ดเค้กไงแล้วเป่าเฮ้
บีบ้า โอ้ แม่ไม่เคยอยู่ดิ
โดยเนาะมื้อนี้กะ พาน้อยกับโตเพิ่นมาเล่นกองหาดทรายเนาะเพิ่นมักเล่นกองหาดทราย
ตัวเดียว จีกระบู
ใส่เสื้อยังงามแท้น่ะ
ใส่เสียมันไม่ได้ขี้บอก
เสื้อว่าคำทรายขี่บ่ออก ป้าไผพาเว้านะลูก
โอ้
ไผพาจะว่าเสื้อว่าคำทรายขี่บ่ออกนะ
จำตามชายบอกจะไปหากระปูเขาเลย
น้ำน้องต้าได้แห่เสือยังน้ำน้องต้าน่ะ
เฮ้ย ปู กระปู
ตาต้าเสือยังน้ำเจ้านุ่งนะลูก
แม่ กระปูแบบนี้แม่ปู แม่ให้แม่กันแบบนี้
โดยโดยโดย ไม่โต
เออ
โตกะหาเอาเลยโตกะไม่โตกะ
น่ะ การการเชื่อเอาเลย
โดยบ่มันถือกันเด้อลูกเด้อ
เชื่อละ
เนาะ วันนี้กะพาเพิ่นมาลินอยู่กองหาดทราย
เข้าเบอร์นี้
บ่ได้ไปทางใดอยู่กับสองแผ่นน้อยเพิ่นคือเก่าหั่นแหละ
แม่
โดย คอยลิ้นเด้ออย่าฮุบใส่กันเด้อมันถือตากันเด้
แม่เชื่อไหม แม่เชื่อ เชื่อไหม
ป้าพากันชวนเอายังอะนะ
ช่วย ช่วยช่วยขีดิน
ส่วนกีดิน น้องตาต้าคือบ่ปากแท้มือนี่ฮะ
ฮะฮะ
น้องคุดกระปูอยู่ เบ้าหลังๆแน่แม่บ่ได้ยินได้นี่
เออลูกกระปูอยู่
โดย
กระปู กระปู ตัวแล้ว
ไอ้หอมไปใช่ไอ้หอมคือบ่มาดินน้ำ
แม่นุ่งทอดล็อก บอกเรื่องเรื่องเรื่อง
บ่ไม่ถือกันได้บ่ไรบ่วัดนั่งบ่วัด ผู้ป้าไอ้จะโตตักยังอะน่ะ
ตาได้ขีดิน
ตักขี้ดินตักขี้ดินเฮ็ดหยังลูก
ตาขีดี ตักไปส่วนใหญ่
อ่ะอ่ะยิ้มหวานใช่ไหมเงยหน้ามายิ้มหวานแน่ ยิ้มหวานแท้ น้องน้องตาตาอะไรยิ้มหวานมึงรู้หรอลูก ยิ้มหวาน
ฮะเอ๊ะเอ๊ะ
เฮ้ย
แม่
เอ้ยมีแต่ผู้ยิ้มงามๆอันนี้
ไปช่วยอะไรนี่ ไปช่วยกินนี่
ใช่ใช่
กินข้าว
ปอสิกินข้าวบ่
อือสิกินข้าวเงียบเงียบ
โดย โดยอย่าไปลิ้นตัวนั้นลูกของตู้ตู้ยังบ่ทันได้ยาตัวนั้นมาลิ้นพี่มาลิ้นกองพี่
เพื่อนบ่
โดยเพิ่นขังอันเพิ่นเพิ่นตองไว้เพิ่นเฮ็ดเฮือนให้น้องเฮ็ดให้เอื้อยบัวไร่นี่ เพิ่นสาวเฮือนน้องบัวไร่ โดย โดย
จะเพื่อนอะไรวะเพื่อนเพื่อนเอาจงมาดิ แม่
โดย
พ่อเราจงมาให้
จากได้แปลว่าเบิ่งกว่า
เออ
เราจกไปก่อนนะ
บอก
เราจกน้องบัวไร่บ่
แม่เราว่าให้
โดย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย น้องโอ้ย
โตโต้ตาตาเสือน้ำเจ้ามันห้องเพลงแบบไรลูกเสือน้ำเจ้านะ
โอ้ย
โดยหอยลูก เพลงแนวไรลูก
กูบ่อยากกล้าบน
อ่าห้องบ่เป็นช่ำบักหลาห้องชื่อห้องน้ำเพลงฮะ
เดี๋ยวเราจะไอ้
โดยดินน้ำกันลูกเปลี่ยนกันดินเอา
โดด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 ไอ้ว่าให้ดินะ
รถจกของน้องบ่ไล่แบบมีคันเดียวเนาะ ช่องเพนน้อยเพิ่นมันอยากสิญาติกันดินแล้วบัดนี้ เปลี่ยนกันดินเด้อลูกเด้อให้อ้ายดินยาได้กับน้องดินเด้อ
อ๋อ
ของบ่ไล่ว่าเด้อบ่ลูก เมื่อเมื่อเอาอีกไว้ใช่มันยังนะไปมาให้อ้ายโตดินน้ำเนี่ยไว้
มา อ๋อ
เมื่อไปอยู่เฮือนเจ้าแล้วลูกเด้อมาปานอ้ายโตอ้ายต้าดินน้ำเด้ออ้ายโตอ้ายต้าบ่มีรถ มาให้อ้ายโตอ้ายต้าดินเนี่ยกูว่า คอน้องน้องบ่ไล่มาดินเด้อคอเนี่ยกูว่าจ้ะ
ขอแน่
เอามาให้อ้ายดินแน่จ้ะ
โอ้ยจับให้บ่ได้ บ่ได้
เจ้าเจ้าบ่มีรถจกบ่ลูก เจ้าอยากไล่อยู่บ่
ไม่อยู่
ใช่รถจกเจ้าน่ะ
เพ่บ่ได้
โอ้เพิ่นสิเอามาให้ไอ้ต้าบ่ไป โอ้ไปญาติเอาน้ำไอ้โต้แล้วมาให้ไอ้ต้าโอ้ยขอบใจ บ่เปลี่ยนกันดินเดี๋ยวเดี๋ยวน้องบ่ได้ก็เอาให้เจ้าลิ้นลูกเอ้ย ทางทางไอ้โต้เพิ่นก็บ่ได้เนาะเนาะน้องบ่ได้ไปญาติเอา
เอ้ยยกเลย
บ่ บ่ลิ้นเด้อลูกยันตู้ให้เด้อนะพอตู้ห้องใช้อยู่กินรถฮักเด้อรถฮักเด้อมาแล้วบัดแล้วเฮาจังซื้อเอาเนาะลูกเนาะ อืมบัดบัดแล้วอันขอเงินน้ำพ่อมาซื้อเอาเด้อ บังหำเมื่อเมื่อเฮือนไผเช้านี่น่ะลูก ไผซื้ออันหมกปุ้งให้นี่น่ะ ไว้โตไผซื้อหมกปุ้งให้เจ้านี่ อยากลิ้นรถรถ คันเดียวญาติกัน
แม่
โดย
บ่ได้ว่าเอาให้รถ
เออบรินก็ย่าลูกเลยนะพอตู้เห็นบ่พอตู้แล้วว่าว่ารถได้มันหักเด้อว่ะอย่ามันหักของประตูบรินนะลูกยันตู้ให้เนาะ
แม่นี่รถนะ
รถเฮาอยู่ไสลูก
รถอยู่
รถเฮาอยู่เฮือน
เออ
โดยมึงเอาไปลูกไป
นี่กันเรานั่งบ้าไปนี่นะ นี่บ้านั่งโดนนั่งบ้าไปนี่นะ
โดยคืนนี้บักบักบักหลาบักหลานอนน้ำไผ่ อย่าห้องนะคืนนี้บักหลานอนน้ำไผ่ลูกคืนนี้
แล้วอุ้มอะไรล่ะ อุ้มอะไร
เห็นยังลูกบอกกอยของตู้ได้ตู้ให้ได้ลูกลงมาลงมา
เฮ้ย เจ้าตะเบิดไป เก็บไปปืด ดูนั่นนั่นนั่น
ดินดินทรายตามภาษาเล็กๆ เห็นบ่เพิ่นเว้านะ
มันว่ายังไง
เพิ่นว่าบ่ให้ดินดินทรายเด้อเพิ่นว่าจังหน่อยให้ได้เพิ่นบอกนะ
แม่
เฮ้ย
นี่นี่นี่
บ่เพิ่นบ่ให้ลิ้นตัวนั้นกะเพิ่นว่าเพิ่นได้ไว้สาบเฮือนเพิ่นยันเพิ่นยัน
บ่ให้ดิบ่
เลย
อ้าวได้ดิ
บ่ดินก็บ่ดินแล้วเฮ้ยยามมันเพิ่นก็ยามมันเหี่ยบ่
สีเดียวสีจะตัด
ก่อนแม่แน่จ้ะ
แม่ว่าเราแล้วว่าดิ
โดย เฮ็ดหยังเด้
ดินไทยดินชีดินไทย
ดินกินดินทราย
แม่
โดย
แม่
โดย เออน้องบ่ได้แพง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  อ่ะแพงแพงน้องบ่ไล่ด้วยค่ะแพงน้องบ่ไล่ด้วยให้โตะ เด้อ ทางน้องตาต้าเด้สะแพงอยู่บ่น้องบ่ได้แพงน้องบ่ไล่ให้แม่เบิ่งแน่ แพงน้องบ่ไล่ด้วยจ้ะ น่ะน้องต้าบ่ลิ้นน้ำแม่จักลี่เลย บ่น้ำแม่นะแม่จ้ะ แพงน้องบ่ไล่ด้วยจ้ะ
แค่ว่าอะไรวะ
โดย <laughs> น้องเพิ่นก็ดีใจ อ่ะแพงไอ้โต้จ้ะกอดกันจ้ะกอดกันกับไอ้โต้นะฮะ ไอ้ต้ากับน้องโต้ได้กอดกันจ้ะ
กูได้มาก่อน
เออ
แม่
โดย
กูได้
ถ้ามึงเข่าตาก็ได้บ่ดินลูกบ่เฮ็ดไปซั่นบ่เฮ็ดไปซั่นนะ บ่ดินไหมบ่พากันดินไหมเลย
แม่
หานแม่ว่าอยู่บ่พากันดินไหม
แม่
โดย
ใกล้เดือนน้องเห็นอยู่
ใช้ขี่กระเรือนนะ
นี่
ใช้อยู่ใช้
เอ้ย
โอ้เห็นอยู่บ่เห็นอยู่บ่
อยู่
บ่ลูกบ่แม่ถามอันเสื้อ
นี่เลยมันดูผมนี่
ตาตาอันเสื้อน้ำเจ้าน่ะมันห้องนี้ได้ห้องเพลงนะลูก อุ้ยไอ้ตานี่บ่จักบ่มีทางไอ้โตโต้โตโต้เอ้ย เสื้อน้ำเจ้าน่ะมันห้องนี้ได้เพลงอ่ะลูก
แม่จังหวะอยู่สิ
เสื้อยังน้ำเจ้าน่ะจ้ะ
เชือกมันจะมึงจึงเชือกเรามึงต้องกบ อามาหาวมาถึงกงกบเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอาห้องเพลงมันดูหันห้องไปได้เพลงมันน่ะห้องเป็นบ่
แม่รับหาบุญ
ได้น้ำน้ำเจ้าเสื้อน้ำเจ้ามันห้องแบบได้ห้องมึงดูฮะ
พ่อแม่
มีแต่คนห้องเพลงบ่เป็นอันนี้
แม่กระปูขี่กันเรียน
โดย
คุณกระปูกันเลยดิ
สิได้ขอจบเพียง
แม่
ทางสาวพร
ขี่กันเรียน
Channel ก็สิได้ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้เนาะ
อ๋อนี่
ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์แล้วก็
ตกตก ตกตก
เป็นกำลังใจให้สาวพรทำคลิปต่อๆไปในเด้อ
ตกตก
โดยกับสบายด
อากลับลาป้าลุงในลูกเอ้ย
ี
กับ
สบายดีค่ะ ขอลาป้าลุงไปกันเด้อ
สวัสดีไปกันเลย
มาพบพ่อกันในคลิปหน้าเด้อ เบ้านะแม่ลูกลาป้าลุงไปกันเด้อ อ่ะบ๊ายบายลูกบ๊ายบายจุ๊บบ๊ายห้องจุ๊บบ๊ายป้าลุงนี่ ไอ้ตายค่ะจุ๊บบ๊ายป้าลุงนี่
เอาเอา